บทกลอนทางสายกลางตอนหนึ่งโดยท่านอาจารย์มหา จ.เขมจิต ทางพาหลงทรงกล่าวไว้ในกัณฑ์เทศน์ธรรมจักร อุปสรรคสำเร็จธรรมคันเฮ็ดนำบ่มีได้ เคร่งเกินหลายโพดตึงล้น เฮ็ดให้ตนลำบากพอง ทรมานกายเจ้าของ แต่จิตปองธรรมลึกซึ้งบ่ถึงได้ดังหวัง ยานเกินไปกะย่อนข้างไปทางมักกามสุข เอาสนุกไปทางเพลิน คันบ่เกินกะขาดก้น ประกอบตนให้เมาวุ่น ตาหูสูนแนวปรุงแต่ง ถืกยาพิษจิตแสลง โทษสำแดงออกเป็นบ้า ตัณหากุ้มบ่ส่วงเบาได้แล้ว สมเด็จพระพุทธเจ้าสอนเฮาย่างสายกลางสามัชฌิมาหนทางเดียวให้เที่ยวไปแต่ทางนี้ ทางอื่นมีบ่พาพ้น มนบุกดงลงหนองทา เข้าป่าหนามตำหญ้าคา บ่พาหวิดจิตบอดใบ้ไปหน้าพ้อแต่หลง ทางสายกลางบ่ฮ่อนโค้ง ตรงเข้าใส่วิธีหลุด ให้พิสูจน์ไต่ดำเนิน เอิ้นว่ามาทดลองได้ ทั้งแปดสายหมายหนึ่งเส้น เป็นองค์รวมฮ่วมเข้าส่วน ปฏิบัติศึกษามวลบริบวน จบบั้นท้ายได้เห็นแท้พุทธธรรมจริงแล้ว ผู้ฟังเอ๋ย